อ่ะนะครับไปดูที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
เขารวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนหลบหนีซุกไทยตั้งเครือข่ายทำการพนันออนไลน์ครับพบเงินหมุนเวียนกว่า100 ล้านบาทครับคุณหนุ่ม
ครับ
ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็พลเอกสุวิทย์วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมการดูแลต่างชาติที่เข้ามาพำนักพักอาศัย เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ครับ
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประเสริฐรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบให้ ตำรวจสตมเนี่ยดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่มาพำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทย และกระทำการผิดกฎหมายก่อเหตุอันตรายต่อความสงบ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศชาติหรือกลุ่มคนร้ายที่เข้ามา แฝงตัวอยู่ใน ประเทศไทยแล้วมาก่อเหตุนะครับโดยประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการกระทำความผิดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้จับกุมผู้ต้องหาชาวจีนรวม10รายครับ ตามที่สปสตรเนี่ยได้ประสานงานจากเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประชาชนจีนนะครับขออภัยนะฮะ ประจำประเทศไทยเนี่ยให้ช่วยติดตามจับกุมและส่งตัวผู้ต้องหาหลบหนีคดีฉ้อโกงผ่านโทรศัพท์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนจำนวน17รายโดยมีกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นผู้ประสานงานการปฏิบัติการในครั้งนี้ พฤติกรรมในการสืบสวนการติดตามจับกุมผู้ต้องหาชาวจีนที่หลบหนีคดีดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสตมและสปอสตร
ครับ
นะครับได้สืบทราบจนพบตัวผู้กระทำความผิดและหลบหนีเข้ามาพนักพักพิงที่ประเทศไทย และได้ขอศาลอนุมัติหมายจับตรวจค้นทั้ง4จุดในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเบื้องต้นพบผู้กระทำความผิด พร้อมทั้งของกลางดังนี้ครับ
ครับ
1. ผู้ต้องหา ตามหมายจับ ของจีนเนี่ยจำนวน6ราย
อืม
พร้อมอะไรครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน19เครื่องโทรศัพท์มือถือ79เครื่อง ซิมการ์ดจำนวน167อันอุปกรณ์การกระจายสัญญาณหรือเครื่องส่ง OT อุปกรณ์ โทเก้นนะฮะที่ใช้ใน การทำเว็บพนันออนไลน์กว่า30ราย นาฬิกาหรูจำนวน20เรือนสมุดบัญชีจำนวน10เล่มรถยนต์3คันครับ
ครับ
นะฮะ นะครับโดยพบว่า ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะที่ถูกจับกุมเนี่ยมีการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ร่วมด้วย และพบว่ามี ผู้ต้องหาเนี่ยมี หมายจับที่หลบหนีออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้จำนวน2รายโดยชุดสืบสวนสตมและสปสตรเนี่ย
ครับ
จะติดตามจับกุม นะตัวมาดำเนินคดี